งานวิดีโอกล้องหน้าให้มาแค่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่านั้น ซึ่ง rate ราคานี้ควรจะเป็น Full เอช ดี หกสิบ frame rate แล้ว ข้อดีก็คือว่าผิวมันจะสวยนะครับ มันจะ beauty ประมาณนึง แล้วก็มีให้ปรับหน้านวลนู่นนี่นั่นนิดหน่อย แต่ว่าลูกเล่นที่มันเจ๋งๆ อย่างเช่น Eye Auto Focus มันก็ไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็ต้องโดนหักคะแนนลงไป คือรุ่นนี้พิเศษมากตรงที่ว่าเป็นซีรีส์ Y รุ่นแรกเลยของ vivo ที่ให้เลนส์ที่ใหญ่ขนาดนี้มา แล้วก็ความละเอียดสูงขนาดนี้มานะครับ มีเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มาให้นะครับ สามารถที่จะถ่ายมุมมองได้กว้างถึง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรอะไรเงี้ย สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อไปเล่นเกมนะครับ ปัดทิ้งได้เลยครับ ตัวนี้เน้นประหยัดพลังงานซะมากกว่า ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการเล่นเกมที่มันประหยัดพลังงาน อย่างเช่นพวก อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือว่าเกมเปิดบอททั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายเปิดบอทเกม
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ vivo นะครับ ชื่อรุ่นว่า vivo วาย สาม สาม เอส ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมมักจะไม่ค่อยรีวิวซีรีส์ Y นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารีวิวไปแล้วเนี่ยนะครับระเบิดลงกันแน่นอน แต่ว่ารอบนี้ vivo ส่งมาให้เพราะบอกว่าเฮ้ยมันมีดีพอที่มันจะขายได้ แล้วก็ในงบประมาณที่เขาเปิดตัวมานะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท ราคาเป๊ะๆเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวราคาเปิดตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยให้ทีมงานใส่ซับไตเติลขึ้นมาให้ละกันเนาะใครที่กำลังเล็งรุ่นนี้ไว้อยู่ หรือว่ามีงบประมาณสัก เจ็ดถึงแปดพัน บาท อยากจะซื้อสมาร์ทโฟนของ vivo สักรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับก็อาจจะลองดูรุ่นนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าผมเอาไปใช้งานมาเนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่ผมชอบ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่ชอบดังนั้น คุณลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับอะไรที่ดีผมบอกดี อะไรที่ผมรู้สึกว่ามันแย่ผมก็จะบอกว่าแย่เงินคุณคุณตัดสินใจเองได้ แล้วก็ผม spoil ตั้งแต่เริ่มคลิปเลยได้ไหมว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้มือถือแบรนด์ vivo จริง ๆ นะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อสมาร์ทโฟนไว้ในเล่นเกมใน rate ราคานี้มีอีกเพียบนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการสมาร์ทโฟนที่ spec เวอร์วังอลังล้านแปดมากกว่านี้ใน rate ราคานี้มีอีกเพียบ ตัวนี้มันจะไปเด่นในเรื่องของศูนย์บริการเด่นในเรื่องของแบรนด์ vivo แล้วก็เด่นในเรื่องของแรมรอมที่ให้มาเยอะมากรวมถึงแบตเตอรี่มันอึดเวอร์ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ สามสี่ ฟีเจอร์นี้เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ทั้งนี้ทั้งนั้นครับดูด้วยว่าการใช้งานคุณเป็นแบบไหนและผมไปใช้งานมามีอะไรบ้างที่ผมชอบและผมไม่ชอบมาลองฟังกันดูนะครับ spec โดยคร่าวๆนะครับของ vivo วาย สาม สาม เอส นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี แต่ว่า Panel เนี่ยยังเป็นแค่ ไอ พี เอส อยู่นะครับยังไม่ใช่ AMOLED นะครับและ refresh rate หน้าจอก็ยังเป็นแค่ หกสิบ ไม่ใช่ เก้าสิบ และไม่ได้เป็นหลุมในจอครับยังเป็นติ่งหยดน้ำอยู่ และไม่มีสแกนนิ้วใต้จอครับเป็นสแกนนิ้วด้านข้างตัวเครื่องนะครับนี่คือจุดที่คุณจะต้องไปพิจารณาอย่างแรกแล้วนะครับจอใหญ่สีตรงแต่ <laughs> ออปชันที่มันควรจะมีใน rate ราคานี้มันไม่มีมาให้นะครับ ซี พี ยู ที่ให้มานะครับเป็น Helio จี แปดสิบ นะครับแรงไหมแรงประมาณหนึ่งนะครับเล่นเกมเบาๆได้อย่าง rov หรือว่าอย่าง Free Fire อะไรเงี้ยโอเคนะครับแต่ถ้าเกมระดับสูงเนี่ยไม่ไหวนะครับแล้วก็มีแรมมาให้เยอะมากนะครับมากจนจนเกินไปด้วยซ้ำนะครับก็คือแรมของเขาเนี่ยมีมาให้แปดกิกและมีฟีเจอร์ Extender RAM ใช้ Storage มาเพิ่มเป็น RAM เพิ่มขึ้นไปได้อีกเป็น สิบสองกิกนะครับ Storage เนี่ยให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกและสามารถใส่สองซิมพร้อมกับ เอส ดี card ได้เป็น Triple Slot นะครับดังนั้นคุณสามารถเอา เอส ดี card มาใส่เพิ่มให้เขาได้อีกหนึ่งเทราไบต์นะครับรวมแล้วก็แล้วแต่คุณจะใส่แต่ว่ามันทำได้นะครับแต่ว่าต้องแจ้งไว้ก่อนว่ายังเป็นแค่ สี่จี ยังไม่ใช่ ห้าจี นะครับนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยอันดับแรกแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge สิบแปด วัตต์ซึ่งเคสฟิล์มหูฟังสายชาร์จหัวชาร์จนะครับทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมีให้เลยในกล่องไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับดังนั้นเวลาไปซื้อก็ไม่ต้องไปขอของแถมน้องเขาเยอะเนาะลำโพงนะครับเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับนี่น่าเสียดายนะครับแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้เผื่อใครอยากจะต่อหูฟังหรือว่าเครื่องเสียงนะกล้องหน้านะครับสิบหกล้านพิกเซลกล้องหลังเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับให้เลนส์ห้าสิบล้านพิกเซลมาในราคานี้ถือว่าน้อยนะครับแต่ยังมีอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีเลนส์ macro มาให้หนึ่งตัวสองล้านนะครับแล้วก็มีเลนส์ depth มาให้อีกหนึ่งตัวสองล้านนะครับไม่มีเลนส์ซูมและไม่มีเลนส์ ultra wide ซึ่งคุณไม่ต้องสืบครับผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ ultra wide ยังไงซะเรื่องกล้องมีเรื่องที่ต้องโดนด่าแล้วหนึ่งเรื่องคือไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้นะครับน่าเสียดายมากนะการใช้งานเริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยนะครับออกแบบมาเพื่อการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วให้แบตเตอรี่มันอยู่ได้นานนี่คืออย่างแรกที่เขาให้มานะครับเราดูได้จากอะไรนะครับองค์ประกอบโดยรวมเขาเนี่ยอย่างแรกคือจอให้มาเป็นแค่หกสิบ สองแบตให้มา ห้าพัน สาม ซี พี ยู เน้นประหยัดพลังงานผมเนี่ยเอาไปใช้งานมาเนี่ยนะครับผมชาร์จเมื่อวานนะครับวันนี้วันที่สองแล้วนะครับมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบตอึดใช้งานได้สองวันน่ะยังเหลือแบตอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นละดังนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วต้องการมือถือแบตอึดๆไอ้ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการความลื่นไหลความ smooth ในการสลับแอปนู่นนี่นั่นนะครับเวลาเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับตัวนี้ให้แรมมาเยอะก็จริงครับแต่ว่า ซี พี ยู มันไม่ได้แรงมากเพราะ ซี พี ยู มันไปเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานมากซะกว่าทำให้เวลาคุณใช้งานแอปพลิเคชันอย่างเช่น Facebook สลับไป ไลน์ สลับไป Instagram อะไรเงี้ยถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ใจร้อนมากพอได้แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นวัยรุ่นจ๋าๆอย่างผมอะไรเงี้ยโอ้โหแบบรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็มอเตอร์สั่นที่มันให้มาครับเวลาเราไปใช้ในการพิมพ์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยทันใจผมสักเท่าไหร่นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่ชอบนะครับเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับถ้าดูหนังนะครับดูได้ไหมดูได้นะครับจอค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ผมเอาไปดู Netflix มาเนี่ย Netflix ตัวนี้เป็น แอล วัน เรียบร้อยแล้วดังนั้นดูได้เต็มความละเอียดนะครับจอเป็นจอแบบยาวแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหลุมเป็นเป็นเป็นติ่งหยดน้ำมาเนี่ยนะครับทำให้มันจะไม่มีพื้นที่เกะกะเหมือนกับพวก iPhone ที่มันเป็นบั้งๆออกมาเนาะแต่ว่าในเรทราคานี้หลายๆตัวก็ให้จอที่เป็นหลุมในจอมาแล้วนะครับดังนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นจุดพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าสีสันจอดีครับความสว่างจอดีผมเอาไปดูหนังมาหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากดูให้มันจบเรื่องประมาณสองชั่วโมงก็ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ต้องลองไปหารเฉลี่ยเองแล้วกันเนาะว่ามันจะใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะครับผมสรุปให้คร่าวๆก็สามารถที่จะดูหนังได้ต่อเนื่องประมาณสิบชั่วโมงนะถือว่าอึดมากนั่นคือจอ ไอ พี เอส นะถ้าเป็นจอ AMOLED ก็คงจะอึดกว่านี้นะครับแต่ว่านี่คือแจ้งไว้ก่อนว่าผมไปทดสอบมาแล้วนะครับดูหนังหนึ่งชั่วโมงลดไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับถัดไปเรื่องของกล้องกล้องเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าไม่เด่นมากในเรื่องของกล้องหน้าและกล้องหลังในบางมุมนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันเอาเริ่มจากกล้องหน้าก่อนแล้วกันภาพนิ่งนะครับสิบหกล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยผมใช้มาบ่อยนะครับใช้มาหลายตัวแล้วของ vivo ก็โอเคไหมโอเคครับอยู่ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็สีสันหวานเจี๊ยบนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันขาดหายไปคือเรื่องของโหมดผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ vivo Series V มาก่อนซึ่งแน่นอนว่า Series Y กับ Series V เนี่ยนะครับ position มันต่างกันนะครับ Y เนี่ยจะเน้นราคาถูกกว่านะครับเพราะ V เนี่ยมันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่น ใช่ไหมครับ Y ก็จะลดหลั่นลงมาเหลือ สี่ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน อะไรเงี้ยขึ้นไปตัวเนี้ยผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Series V นะครับอย่างเช่น วี ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยคุณภาพนะครับใกล้เคียงกันถ้าเป็นภาพนิ่งแต่ว่าเรื่องของโหมดในการถ่าย skin tone หวานแหววความคมชัดหรือว่าลูกเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีไม่เยอะนึกออกไหมมันจะไม่เยอะเหมือนกับพวกรุ่นพี่ที่มันจะให้มาแบบล้นๆมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันดังนั้นคะแนนเรื่องของภาพนิ่งในกล้องหน้าผมอาจจะให้สัก เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับนี่คือแบบเต็มที่แล้วสำหรับผมนะส่วนงานวิดีโอครับงานวิดีโอกล้องหน้าให้มาแค่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่านั้นซึ่ง rate ราคานี้ควรจะเป็น Full เอช ดี หกสิบ frame rate แล้วข้อดีก็คือว่าผิวมันจะสวยนะครับมันจะ beauty ประมาณนึงแล้วก็มีให้ปรับหน้านวลนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแต่ว่าลูกเล่นที่มันเจ๋งๆอย่างเช่น Eye Auto Focus เหมือนกับรุ่นพี่อย่างใน vivo วี ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีมาให้นะครับอันนี้ก็ต้องโดนหักคะแนนลงไปดังนั้นงานวิดีโอถ้าผมให้คะแนนนะครับผมอาจจะให้คะแนนสัก เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ เช่นเดียวกันดังนั้นภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอกล้องหน้าผมให้คะแนนรวมอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนเพียงพอสำหรับการใช้งานดีประมาณหนึ่งแต่ rate ราคานี้มีตัวที่ดีกว่าอ่ะนี่คือการใช้งานของผมเองล้วนๆเลยถัดไปเรื่องของกล้องหลังนะครับกล้องหลังก็เป็นทั้งจุดเด่นและก็จุดพิจารณานะครับอยู่ในตัวตัวเดียวกันคือรุ่นนี้พิเศษมากตรงที่ว่าเป็นซีรีส์ Y รุ่นแรกเลยของ vivo ที่ให้เลนส์ที่ใหญ่ขนาดนี้มาแล้วก็ความละเอียดสูงขนาดนี้มานะครับมีเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มาให้นะครับสามารถที่จะถ่ายมุมมองได้กว้างถึง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรอะไรเงี้ยใช้งานโอเคไหมโอเคนะคือเวลาเราใช้งานมือถือระดับพวกประมาณ หมื่น บาทนะครับที่เป็นเลนส์หลักเนี่ยมันจะให้ feeling บางอย่างที่เราแปลกตามากกว่ามือถือทั่วๆไปคือเรื่องของ depth of field นะครับตัวนี้เป็น depth of field แบบพวกเซ็นเซอร์ใหญ่นะครับเวลาถ่ายรูปอย่างเช่นถ่ายดอกไม้ถ่าย close up อาหารถ่ายร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับไอตัวเนี้ยภาพจะสวยมากนะครับคือคือเลนส์หลักเนี่ยคือใช้ได้เลยถ้าเกิดว่าถามผมนะผมให้คะแนนเลนส์หลักนี่คือประมาณแบบเก้าหรือว่าสิบเลยนะครับในคะแนนที่มันได้นะแต่ว่าเลนส์อื่นที่แถมมาเนี่ยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับก็คือเลนส์ macro สองล้านใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับแต่เข้าใกล้มากไม่ได้แล้วก็ความละเอียดมันน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็เลนส์ depth ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะนะครับถ้าผมอยากจะได้จริงๆนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมจะบ่นเรื่องอะไรก็คือเลนส์ ultra wide นะครับผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ ultra wide แล้วก็ rate ราคา เจ็ จ็ดถึงแปดพัน บาทเนี่ยนะครับควรจะได้เลนส์ Ultra Wide มาแล้วนึกออกไหมสำหรับผมเลยเนี่ยถ้าไม่ไม่มีเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปบางทีเราไปเที่ยวน้ำตกเวลาเราไปเที่ยววัดเที่ยววาอยากจะเก็บมุมมองกว้างๆอะไรเงี้ยครับไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้อย่างน้อยๆใส่ไหมสักตัวเถอะห้าล้านแปดล้านก็ได้ตัวนี้ไม่มีมาให้เลยนะครับก็ระมัดระวังด้วยใครที่ได้ใช้งานเลนส์ Ultra Wide บ่อยๆหรือว่าชื่นชอบเลนส์ Ultra Wide นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไม่มีให้คุณโหมดในการถ่ายรูปก็ไม่ได้เยอะมากแต่มีอยู่โหมดหนึ่งที่ผมชอบก็คือโหมดถ่ายกล้องหลังแล้วมีระบบ Eye Auto Focus มาให้ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน vivo วี ยี่สิบ วี ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็ได้รับการ port มาลงด้วยแต่มีให้ในเฉพาะกล้องหลังเท่านั้นกล้องหน้าไม่มีมาให้นะครับส่วนงานวิดีโอครับตามสไตล์ vivo เลยครับ vivo ไม่ได้เก่งเรื่องของงานวิดีโอนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้งานวิดีโอเจ๋งๆเอาไปถ่ายลง TikTok เอาไปถ่ายลง YouTube เอาไปถ่ายลง Instagram หรือว่าลง Facebook นะครับทำคอนเทนต์ดีๆเจ๋งๆทำหนังสั้นเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยต้องขยับไปเล่นซีรีส์ V ครับจะ วี ยี่สิบ ก็ได้จะ วี ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับแต่ว่าใน Y เนี่ยไม่ได้เลยจริงๆนะครับโอเคอาจจะมีโหมดมาให้บ้างแต่ว่าคุณภาพที่ได้หรือว่า setting หรือแม้กระทั่ง bitrate หรือว่าการ auto focus อะไรเงี้ยมันไม่เหมาะสำหรับสายจริงจังแล้วราคาที่มันเปิดมาเนี่ยค่อนข้างโหดอยู่นะ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนี่หลายๆตัวได้ โฟร์ เค กันแล้วนะครับผมว่าน่าจะเกินครึ่งของท้องตลาดที่ได้ โฟร์ เค แล้วตัวนี้ยังเป็นแค่ Full เอช ดี และเป็น Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นจุดพิจารณาอย่างใหญ่หลวงด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นคะแนนรวมในฝั่งของงานวิดีโอนะครับในกล้องหลังผมให้คะแนนสักเจ็ดเต็มสิบนะครับดีไหมดีครับแต่ต้องดีกว่านี้นะครับในมุมมองผมนะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปใช้งานอะไรบ้างนะครับถัดไปเรื่องของการเล่นเกมครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อไปเล่นเกมนะครับปัดทิ้งได้เลยครับลองไปมองรุ่นอื่นเลยอย่างเช่นพวกรุ่นที่มันสูงกว่านี้นะครับอย่างที่ผมแนะนำไปคือ V นะครับ V จะเล่นเกมดีกว่านี้เยอะมากตัวนี้เน้นประหยัดพลังงานซะมากกว่าดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการเล่นเกมที่มันประหยัดพลังงานอย่างเช่นพวก อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือว่าเกมเปิดบอททั้งหลายแหล่นะครับเปิดบอทเสร็จปุ๊บเขาจะมี game mode อยู่ที่ให้เราเนี่ยเล่นไปได้โดยที่จอเนี่ยมันจะดับลงอ่าก็จะประหยัดแบตแล้วก็แบตที่ให้มาเนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ ซี พี ยู ที่กินไฟน้อยมากนะครับ Helio จี แปดสิบ ในนี้ก็เหมาะสำหรับสายเปิดบอทเกมซะมากกว่าหรือคนที่ต้องการเล่นเกมอย่างเช่น Free Fire อ่ะอันนี้คือเกมเดียวเลยที่ผมเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่าฟินส่วนเกมอื่นๆนี่สำหรับผมนี่คือแบบไม่ได้เลย Free Fire นะครับคุณสามารถเล่นไปนะครับแล้วก็บันทึกหน้าจอไปได้นะครับเปิด Setting ให้เป็น Custom แล้วก็เปิด frame rate สูงเล่นนะครับลื่น หกสิบ frame rate สี่สิบห้า frame rate มาแน่นอนเล่นได้สบายหายห่วงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบันทึกหน้าจอนะครับแรมรอมที่มันให้มาเนี่ยเยอะก็จริงแต่ว่า ซี พี ยู มันขับไม่ไหวนะครับดังนั้นเวลาบันทึกหน้าจอในเกม Free Fire อาจจะต้องปรับตัว Quality ของการบันทึกหน้าจอให้เป็นระดับกลางหรือระดับต่ำนะครับนี่ก็สำหรับเกม Free Fire นะส่วนอีกเกมหนึ่งที่ผมมองว่าเอ้ยพอจะเล่นได้แล้วก็เล่นได้ดีด้วยก็คือเกม rov นะครับ rov เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวคือมันเปิดได้แค่ สามสิบ เฟรมครับตอนนี้ Helio จี แปดสิบ ยังเปิด หกสิบ frame rate ไม่ได้นะครับเป็นจุดพิจารณาอย่างใหญ่หลวงเช่นเดียวกันใครอยากเล่นเกม หกสิบ frame rate ลื่นๆอันนี้ก็ต้องเป็นจุดพิจารณาแต่ว่าผมเนี่ยมีสมาร์ทโฟนที่ใช้ ซี พี ยู ตัวนี้อยู่นะครับในออฟฟิศแล้วก็ ลองเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยที่ใช้ Helio จี แปดสิบ เนี่ยนะครับเวลาเราเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปเนี่ย frame rate มันจะ drop เหลือประมาณ ยี่สิบ จนถึง สิบห้า frame per sec นะครับก็คือ drop ลงมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวเนี้ยผมเล่นไปบันทึกหน้าจอไป frame rate ก็ยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบ คงที่นิ่งๆเลยนะครับลองเล่นมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็ยังไม่ได้ drop อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าราคาของรุ่นที่ผมเอามาเปรียบเทียบที่ใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับก็ถูกกว่าประมาณ สองถึงสามพัน บาทอันนี้ก็ต้องแลกไว้ เอ <laughs> อว่าหา rov มันไม่ได้เล่น หกสิบ เฟรมนะ เล่นได้แค่ สามสิบ นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นจุดพิจารณาด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเกมที่มันใหญ่กว่านั้น อย่างเช่น Call of Duty pubg พวกนี้พอเล่นได้ครับ แต่ไม่ลื่นมากนะครับ แล้วก็เกมใหญ่ๆ อย่างเช่นพวก Genshin Impact Asphalt Real Racing อะไรเงี้ย พยายามที่จะเล่นดีกว่า <laughs> คือมันไม่เหมาะเลยครับ เกมเดียวที่ผมเล่นแล้วฟินคือ Free Fire เอางี้ดีกว่า สั้นจบๆนะครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ในการเล่นเกมลดไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่ได้อึดเวอร์วังอลังล้านแปดนักนะครับ แล้วก็ไม่ได้กินจนแบบโหไหลเป็นเปิดก๊อกเลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนไปทางอึดนิดหน่อย แล้วก็อุณหภูมิความร้อนที่ขึ้นมาก็ขึ้นมาน้อยนะครับ จะร้อนตรงแถบๆเลนส์กล้องนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ร้อนเยอะมาก ผมเล่นมาประมาณ สอง ชั่วโมงก็แบบไม่ได้ร้อนจนจับไม่ได้นะครับ อาจจะด้วยว่าตัว body มันหรือว่าจะด้วยฝาหลังที่เป็นโลหะช่วยกันระบายความร้อนอะไรเงี้ย อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็ต้องบอกไว้นะ สุดท้ายเรื่องของแบตเตอรี่ fast charge ความร้อน เซ็นเซอร์ การนำทาง จี พี เอส นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเริ่มจากตัวแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่ที่มันให้มาเนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge สิบแปด วัตต์นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ เอาผมตีให้กลมๆแล้วกันว่า สอง ชั่วโมงเต็ม แบตอึดไหมอึดมาก ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยใช้ vivo วาย สิบเอ็ด แบตอึดเหมือนกันเลยนะครับ แบต ห้าพัน จอ เอช ดี คือ vivo เนี่ยถ้าเป็นรุ่นซีรีส์ Y เนี่ยแล้วให้ ซี พี ยู ที่มันไม่ได้กินไฟมากๆมาแล้วให้แบต ห้าพัน มาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่นะมันจะอึดนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะในการใช้งานข้ามวันอะไรเงี้ยมันใช้ได้นะครับ ก็อาจจะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือว่าคนที่ต้องการใช้เป็นเครื่องสำรอง แล้วไม่อยากให้แบตมันหมดลูกค้าโทรมาก็ได้ตอบไลน์ลูกค้าได้อะไรเงี้ยก็จะตอบโจทย์ แต่ว่าต้องเล่าก่อนว่าใน rate ราคานี้เองก็มีหลาย ๆ ตัวที่ให้ fast charge ยี่สิบเจ็ด วัตต์มาให้ fast charge สามสิบ วัตต์มา นี่ยังดีนะครับให้พอร์ต Type C มาไม่งั้นโดนด่าเพิ่มอีกนะครับก็ต้องเล่าไว้ว่าเออจุดเด่นอยู่ที่แบตที่ใช้ได้นาน แต่ว่า fast charge มันก็ไม่ได้เร็วมาก สรุปการใช้งานมา หนึ่ง อาทิตย์นะครับมีอะไรที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบบ้างนะครับก็มีหลาย ๆ อย่างนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าอาจจะเรียกว่าผมเป็นวัยรุ่น ดังนั้นการใช้งานผมกับ character ของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ คืออาจจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่านี้ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ผมอะไรเงี้ยขอแค่แบบมือถือที่เป็นแบรนด์ vivo แบตอึดๆ ใช้งานแบบแค่เล่นเฟซเล่นไลน์ตอบลูก แล้วให้มันแบบว่าไม่ค้างไม่รวนมีศูนย์บริการใกล้บ้านเยอะๆ การรับประกันดีๆเนี่ยคุณแม่ใช้แล้วอุ่นใจไม่ต้องแบบมาคอยกังวลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างผมบ้า spec นะครับการใช้งานจะต้องรวดเร็วปูดปัดนั่นนู่นนี่มีจอ เก้าสิบ มาให้มี ซี พี ยู ที่มันแรงกว่านี้เล่นเกมด้วยอะไรด้วยเนี่ยไม่ตอบโจทย์มองรุ่นอื่นได้เลย เพิ่มเงินไปเอาพวก V ดีกว่า จบกว่าเยอะนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะ อันนี้เล่าไว้ก่อนนะครับคุ้มไม่คุ้มยังไงลองคอมเมนต์มาครับในวันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ราคาที่แน่ชัดนะครับของแถมผมก็ไม่รู้ว่ามันราคาหรือว่าของแถมมันจะให้อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยววันเปิดตัวผมจะ list มาให้ข้างล่างนี้ให้หมดเลยนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปลองกดเข้าไปดูได้ ราคาอยู่ range ประมาณ เจ็ด ดถึงแปดพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากถ้าเทียบกับ spec ที่คุณได้ ก็ลองพิจารณาเองแล้วกันนะครับ อันไหนที่ผมเจอแล้วดีผมบอกดีครับ อันไหนที่ผมเจอแล้วแย่ผมบอกแย่ คุณดูไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ วันนี้ผมตั้มกับ vivo Y สามสาม S ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า อยากให้เราทำ compare กับตัวไหนก็คอมเมนต์มา อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มา ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมครับกดติดตามช่องตั้มยังด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นตั้มยังมาให้ <laughs> เปิดรับสมัครพนักงานอยู่นะครับ ช่องตั้มยัง กดเข้าไปดูได้ครับ